สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเก๋งมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกหรือว่า FC ของค่าย Honda นะคะ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เห็น 3 คันด้านหน้านี้ที่น้องกิ่งถ่ายให้ดูไหมคะ เรียงรายกันสวยๆ หล่อๆ แบบนี้นะ มีปี 18 19 ปี 20 รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ รอชมคลิปเต็มกันเลยนะ ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆนะคะ ของทางน้องกิ่งเอามารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะอ่ะใครที่สนใจนะคะ Honda Civic นี่เลย 3 คัน สีดำสีขาวค่ะ เรามาเริ่มกับที่น้องเล็กคันนี้กันเลยนะคะ สีดำ Honda Civic FC 1.8 ตัว E ค่ะ คันนี้ปี 2018 ค่ะ เห็นรถสวยๆ แบบนี้นะ มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ จากราคานะคะ จากราคาตั้งขายนี่เลยนะ 459ขอโทษทีนะคะ 549 เหลือเพียงแค่ 529,000 บาท รถปี 2018 นะคะ ส่วนรถคันแรก 20,000 บาทค่ะ ตัวรถสีดำสวยๆเลยนะ และดูด้านหน้านะคะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ กระจังด้านหน้าสวยๆนะคะ และมีไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้วยค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ล้อแม็กได้ไปพร้อมเลยนะคะ แม็กสวยๆ ไม่ตกร่องตกขอบนะคะ นี่เก็บรายละเอียดสวยๆเลยค่ะ คันนี้นะคะผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง รายได้ 18,000 ซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะ แถมได้รถสวยๆ ไว้ใช้งานนะคะ Honda Civic แน่นอนว่าเป็นรถที่น่าใช้งาน และมีความหรูหราดูสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสนใจเลย ราคาไม่ตกนะคะ ราคาไม่ตกนี่สวยๆเลยค่ะ ตัว FC นะคะ FC รุ่น 1.8e ค่ะ ท้ายสวยๆ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยชนนะคะ พาดูภายในสักนิดนึงค่ะ ภายในของตัวรถคุมโทนนะคะ เป็นสีเบจค่ะ ตัดลายเส้นด้วยสีดำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับตัวจอและก็ระบบแอร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ และลูกค้าถามเข้ามามากเลยนะคะ ตัวรถมีความหรูหราสปอร์ตไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะ มีปุ่ม Engine Start ให้ด้วยนะสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างดีแน่นอนค่ะ รถมือเดียวรถประวัติสวยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกต่างหาก นี่ก็คันแรกนะคะสำหรับ Honda Civic FC 1.8e ค่ะ สีดำส่วนใครนะคะชื่นชอบสีขาวนะ น้องกิ่งขอแนะนำคันนี้เลยนะ คันนี้รุ่น 1.8 EL ปี 2019 นะคะ รุ่นท็อปเลย ชุดแต่งสวยมากนะคันนี้ ป้ายอุดรนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนป้ายกรุงเทพให้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเปลี่ยนป้ายเองนะคะ ตรงนี้เราดูแลให้นะ รายละเอียดรถสวยๆเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ตัวไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมเลย ล้อแม็กจะเป็นสี two-tone อ่ะขอโทษทีนะคะ เป็นสีรมดำนะคะ สีออกเทาๆหน่อยเนาะ ยางดันลอปนะคะ ประวัติรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ อันนี้รถบ้านสวยๆเลย นะ รถบ้านสวยๆเลยคันนี้ชุดแต่งรอบคัน สปอยเลอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย สำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรติดต่อสอบถามหากิ่งได้เลยนะคะ เบอร์ 0820726152 นะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งดูแลรายละเอียดให้ ทัก inbox นะคะ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้เนาะ ได้รถสวยๆเลยค่ะ คันนี้ราคา 639,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดเลย อ่ะ ภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคันนี้ มีพรมกระดุมสีน้ำตาลสวยๆไปให้ด้วยเลยนะ เราไม่ได้แกะออกนะคะ ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลย นะ ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยค่ะ จอได้จอตัวใหญ่ๆนะคะ ระบบแอร์ออโต้ด้วย ใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะ 0820726152 อ่ะ ลืมไป คันนี้นะคะมีตัว LaneWatch ให้ด้วยนะคะ นี่ด้านข้างตัวรถนะ สามารถดูรอบข้างในมุมอับได้นะคะ เวลาขับขี่นะ รถติดๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อกล้องนะคะ กับจอด้านในได้เลย มาดูคันถัดมานะคะ รุ่นนี้ปี 2020 ได้ปีใหม่ขึ้นมา อีก 1 ปีนะคะ ราคา 649,000 บาท ตัวรถสีขาวมุกรุ่น 1.8 EL เช่นเคยนะคะ อ่ะ สวยๆเลยนะคันนี้ ดูภายในเลยแล้วกันนะคะ ของกิ่งนะคะ สถานที่ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากๆ เป็นร้านชื่อร้านเพชรยนต์นะคะ รับประกันได้เลยว่ารถเราเอาเข้ามาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เราไม่เอารถที่มีประวัติไม่ดีรถประวัติเสียเข้ามานะคะ เรารับประกันตัวรถนะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอน นะ รับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะ และอยากเข้ามาดูรถนะ เข้ามาได้เลยติดต่อหาน้องกิ่งได้นะคะ เบอร์ 0820726152 คันนี้ราคา 400,000 649,000 คันนี้ 529,000 ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 639,000 บาท มี 3 คันให้เลือกเลยทีเดียว ใครสนใจคันไหนนะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ทัก inbox โทรหรือสอบถามเข้ามาได้เลย เบอร์ 0820726152 นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ